Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast. This is love young closer. When you kiss me up inside and I close my eyes, I see love young closer. When you place me to your heart, I'm in the world apart, a world where roses bloom. And when you speak and you sing from the above, every little word seems to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be love your rose. And when you speak and you sing from the above, every little word seems to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be love your rose. สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ไข่เอาเพลงมาให้วันนี้ เพราะว่าปกติเมื่อก่อนไข่จะเคยร้องเพลงให้ก่อนขึ้นคลิปนะคะ ก็มาส่งพลังงานบวกให้กับทุกคน ซึ่งคลิปนี้ไข่ก็จะเอาพลังงานบวกมาให้แล้วก็จะ <laughs> จะเปิดไพ่ให้แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปอื่นๆนะคะยินดีต้อนรับทุกคนมากๆนะคะ ก็เข้าสู่ช่องของไข่เหมือนเดิม SARAsTRO TORA Tarot นะคะทุกคน ก็ตรงนี้ก็ <laughs> ทดสอบไมค์แล้วก็ทดสอบของเล่นใหม่ที่เพิ่งสั่งมาเป็นคาราโอเกะเป็นไมค์อะไรแบบนี้เนาะ <laughs> ก็เอาลองมาลองใช้ดู หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็ไข่เป็นคนชอบร้องเพลง แล้วเมื่อก่อนไข่เคยเป็นเหมือนนักร้องสมัยก่อน นักร้องโรงเรียน นักร้องแบบข้างนอกอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วก็ อยากจะเอาพลังงานบวกๆมาให้ เอาถือว่าเป็นเพลงรักเป็นเพลงความสุขเอามาให้ละกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูว่าพลังงานในวันนี้คลิปวันนี้ไพ่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามชื่อหัวข้อเลยนะคะ มาส่องดูกันว่าในช่วงแบบนี้ พลังงานนี้จะสื่อถึงใครและเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะค่ะทุกคนอ่ะก็เมื่อกี้ไข่ก็ได้มีร้องเพลงเกริ่นไปให้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นพลังงานบวกกับทุกๆท่านนะ เพราะว่าสมัยก่อนก็คือไข่ก็ชอบมาร้องเพลงอะไรก่อนขึ้นคลิปอะไรแบบนี้ให้นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันพลังงานตรงนี้เป็นตามชื่อเลยก็คือลองมาส่องพลังงานในช่วงปลายๆกันหน่อยสิก่อนที่จะข้ามไปสู่เดือนตุลาว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยในคลิปวันนี้เนี่ยมีคนคิดถึงกันหรือไม่นะคะ เป็นโบนัสให้นะคะ มีคนคิดถึงกันหรือไม่ขอมาดูหน่อย มีคนคิดถึงกันตรงนี้หรือไม่ขอดูหน่อยนะคะ พวกเขาเหล่านั้น คนที่เป็น the one คนที่เป็นรักของพวกคุณ คนที่เป็นรักแท้ คนที่ใช่นะ คนที่รู้สึกถึงการเป็นคู่ของกันและกันตรงนี้ ขอดูหน่อยว่าคู่ของพวกคุณ รักแท้ของพวกคุณหรือว่าของพวกคุณเขาคิดถึงพวกคุณหรือไม่ขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อย เป็นโบนัสให้นะคะ เป็นโบนัสให้อ่ะขอดูหน่อยค่ะ คู่แท้คู่รัก the one ของพวกคุณเขาคิดถึงพวกคุณหรือไม่ในวันนี้นะ พลังงานวันนี้เป็นอย่างไรขอดูหน่อย อืม ขอดูหน่อยค่ะ รักแท้ The one ของพวกคุณ เขาคิดถึงพวกคุณหรือไม่นะคะ ขอดูหน่อย พลังงานในวันนี้คลิปนี้ พลังงานในวันนี้ เขาคิดถึงพวกคุณหรือไม่ อืม พวกเขาคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ขอดูหน่อยนะ พวกเขา The one ของพวกคุณคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ว้าว พลังงานมันมี energy หมายให้กับว่าไพ่มีไพ่ใหญ่ไพ่ energy ตรงนี้ใครต้องบอกงี้นะ ว่าไพ่มีพลังงานในกองไพ่มีสองดาบด้วย อืม จากไพ่ที่เป็นอยู่ในกองหลายๆใบตรงนี้ และและไพ่หลักๆเลยในกองคือสองดาบ มันจะมีพลังงานที่บางครั้งสถานการณ์ความรักของบางคู่อาจจะต้องมีช่วงอย่างเช่น cross road ทางแยกที่ต้องตัดสินใจ คู่ความสัมพันธ์บางท่านที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่บางคนรอการกลับมาของใคร หรือบางทีบางคนหมายให้กับว่าความรู้สึกที่บางทียังจะต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจต้องเลือก ว่าจะไปทางไหน รู้สึกยังไง ค้นหาความรู้สึกทบทวนความรู้สึกอะไรหลายอย่างสำหรับคู่บางท่านตรงนี้ เออ แล้วก็มีในเรื่องของทางแยกตรงนี้สำหรับบางท่าน ทีนี้ energy ตรงนี้นะคะ ไพ่มันมีไพ่ Chariot มี Hierophant แล้วก็มีเจ็ดถ้วย ใครมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ บางท่านน่ะ มันมีความทวินหาหรือเพ้อฝันกันอยู่ตรงนี้ คุณอาจจะเพ้อฝันถึงใครหรือใครเพ้อฝันถึงคุณสำหรับบาง energy นะ แต่ทีนี้ตรงเนี้ย พลังงานบางอย่างไข่ยังเห็นถึงความเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นไพ่ hot and cold อยู่ตรงนี้ ยังมีอุปสรรค ยังมีเหมือนคล้ายๆกับขวากหนามหรือวิบากต่างๆที่คู่รักบางคู่คืออาจจะเป็นคู่ที่ใช่ต่อกันแต่ ด้วยปัจจัยด้วยเวลาด้วยจังหวะด้วยอะไรหลายๆอย่างมันยังมีคู่รักบางท่านตรงนี้ที่ยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่เออ และที่สำคัญค่ะมีความรู้สึกว่า คนบางคนตรงนี้ลึกๆแล้วไม่ว่าจะมีการอย่างเช่นคู่บางท่านนะคะไม่ใช่ทุกคู่นะคู่บางท่านเนี่ยมันจะมีหมายให้กับว่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องขอโทษออกมาจากคำพูดออกมาตรงๆก็ได้แต่มันเหมือนคล้ายๆกับว่า ความรู้สึกลึกๆของบางท่านตรงนี้พลังงานมันสะท้อนมันมาในทางที่แบบว่า ลึกๆเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับว่าใครบางคนอยากจะให้อีกคนนึงให้อภัย ให้อภัยกับใครบางคนโดยเฉพาะคนคนไหนคู่ไหนก็ตามที่ใครบางคนทำผิดต่อกัน แล้วต้องบอกอย่างนี้นะว่าพลังงานของบาง energy ตรงนี้ คือรวมถึงตัวคุณแล้วก็รวมถึงพวกเขาเหล่านั้นบางคนอาจจะต้องผ่านในเรื่องของเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับ เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดหลงทางตาบอดหรือคล้ายๆกับว่าเป็นไพ่เหมือนอืม หลายๆอย่างที่ยังไม่ได้เห็นชัดหรือตาสว่างมากนักในเรื่องของความสัมพันธ์เออ แต่คู่บางคู่ตรงนี้มีความถวิลหากันไหมมี แต่ใครมีความรู้สึกว่าพลังงานบางอย่างยังมี energy ของเหมือนคล้ายๆกับ คู่รักบางคู่ที่ยังมีวิบากปัญหาอยู่ตรงนี้ อืมบางท่านตรงนี้จะต้องใช้ในเรื่องของเขาเรียกว่า ความแบบความแบบนักสู้ fighter เพื่อให้ผ่านอะไรอย่างไปได้อยู่ในช่วง moment แบบนี้หรือในช่วงอดีตใกล้ตรงนี้ที่ผ่านมา เออ และใครจะมีความรู้สึกแบบนี้ก็คือว่า บางอย่างตรงนี้มันมีไพ่ของบางคนที่ โดยเฉพาะใครที่อย่างนี้นะคะโดยเฉพาะใครที่แบบว่าเหมือนรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเป็นความฝันหรือเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่รอคอยหรือตามหากันมานานมันจะมีความมุ่งมั่น และและเหมือนคล้ายๆกับความไฟท์ความต่อสู้เพื่อเพื่อให้ได้เป็นของกันและกัน ในพลังงานในอนาคตอืม ไพ่มันยังมีพลังงานลักษณะแบบ hot and cold อยู่ตรงนี้ที่แบบว่าพลังงานมันก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเป็นไพ่แบบที่ดีสุดไปเลยอะไรแบบนั้นเออ ทีนี้ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าโดยเฉพาะท่านไหนก็ตามที่มีสถานการณ์ความรักที่แบบว่าอย่างเช่นใครที่หลงผิดเป็นถูกหลงถูกเป็นผิดหรือเห็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือว่ามีอะไรหลายอย่างที่ยังรู้สึกว่าเป็นทางเลือกหรือเป็นทางตัวเลือกหรือว่าเป็นอะไรที่บางคนเหมือนแบบ ทำไม่ถูกหรือทำผิดกับใครบางท่านก็พยายามเหมือนคล้ายๆกับปล่อยปล่อยสถานการณ์แย่ๆหรือปล่อยอะไรหลายอย่างและแย่ไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะอืม ขอดูพลังงานหน่อยซิว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย มีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณขอดูหน่อย พวกนั้นมีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณขอดูหน่อยนะคะ พวกนั้นมีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณขอดูหน่อยสิ อืมไพ่ในกองข้อนี้มีไพ่ I'm asking for some time to get myself together first ด้วยอะ เออ ไพ่มีพลังงานนี้แล้วไพ่ในกองข้อนี้มีไพ่อ่า I think you are so sexy คือไข่มีความรู้สึกว่าไพ่มันเป็นพลังงานเจ็ดถ้วยมันมีความทวิน เหมือนกิเลสอะเออเหมือนตัณหา และไพ่เนี้ยมันคือเอาง่ายๆเลยว่ามันมีใครตรงนี้ที่บางครั้งอาจจะมองหรือรู้สึกกับพวกคุณว่า คุณมีแรงดึงดูดบางอย่างถึงเขาหรือหมายถึงว่า เขามีเหมือนแรงกิเลสตัณหากับพวกคุณกิเลสราคะตัณหาอะไรระหว่างกัน เออแต่ต้องมองตรงว่าคู่รักบางท่านตรงนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นรักที่รู้สึกว่าเฮ้ยจากที่ใครเห็นไพ่คือมันมีพลังงานบางที่บางคู่ ยังไม่ได้จุอยู่อยู่ในจุดที่ปลอดภัยกับสถานการณ์รักสักเท่าไหร่ บางคนตรงนี้มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาบางคนมีเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำและชาวธาตุน้ำได้แก่กรกฎพิจิกมีนแล้วก็โดยเฉพาะชาวพลังงานกรกฎและชาวพฤษภแล้วก็ชาวพลังงานต่างชาติค่ะ มีอิทธิพลนี้ด้วยอืม และที่สำคัญไพ่มันมีพลังงาน myself เพราะฉะนั้นเหมือนแค่ว่าอยู่ใน moment ที่บางบางครั้งช่วงเวลาแบบนี้คือตัวพวกคุณอาจจะต้องคิดหรือแคร์พวกคุณก่อนแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็มีความเหมือนคล้ายๆกับ want needy หรือ การแคร์ความรู้สึกหรือแคร์จิตใจแคร์ความคิดแคร์ความปรารถนาของตัวพวกเขาเช่นเดียวกัน อืม ขอดูพลังงานตรงนี้หน่อยขอแอบดูไพ่นี้ให้หน่อยว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย มีข้อความมีความคิดถึงยังไงถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยนะคะ พวกเขาเหล่านั้นของพวกคุณเนี่ยเขามีเอ่อ love message เขามีความรู้สึกมีความคิดถึงยังไงถึงพวกคุณขอดูหน่อย ว้าว ไพ่พลังงานคือ Don't ignore me on purpose this attitude is not helping และที่สำคัญไพ่มีอะไร ไพ่มีพลังงานนี้ มากับไพ่ที่ในอยู่ในกองที่เป็นไพ่ myself together first I need some time alone a temporary separation is needed คู่บางคู่ตรงนี้ต้องต้องผ่านช่วงเวลาของการต่างคนต่างอยู่หรือใครบางคนต้องการเวลากับตัวเองบางทีบางคนนะคะ ต้องการเวลากับตัวเองในที่นี้บางคนอาจจะเป็นต้องการเวลากับตัวเองแบบว่าไปต้องการเวลาตัวเองเพื่อไปหลงผิดหรือไปแบบ มีคนนั้นคนนี้กับอีกในหนึ่งคือบางคู่อาจจะเป็นการที่ต่างคนจะอาจจะต้องเซปเปอเรตกันไปคุณต่างอยู่เขาต่างอยู่อะไรแบบนี้สำหรับคู่รักบางท่านตรงนี้อืม อ่ะไข่แถมให้นิดนึงนะ ขอดูหน่อยนะคะ อ่ะไพ่มีพลังงานนี้ออกมา We are on hold but I'm coming back for you มีมีไพ่พลังงาน on hold ด้วยอะ holding ก็เหมือนคล้ายๆกับเวลาที่เราคุยโทรศัพท์ และอย่างเช่นบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถือสายรอสักครู่แล้วก็กด holding กด hold อะ มันคือความหมายนี่แหละค่ะ We are on hold คือหมายความแบบรอแป๊บนึง ถือสายรอหรือแบบว่า รอก่อนแป๊บนึงนะ อะไรแบบนี้นะคะ มันมีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้ ทีนี้ ไพ่มีพลังงานในไพ่นี้ others are trying to tell me what to do คือมันมีพลังงานที่ด้วยความที่ว่าไพ่ของ energy ในวันนี้มันมีไพ่นี้ มันมีอะไรหลายอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น คู่รักบางคู่ คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับใครหรือตัวคุณ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาที่มีสถานการณ์อย่างเช่นว่า มีสิ่งอื่น ๆ เป็นปัจจัยอื่นๆในชีวิต ที่มาเป็นตัวเหมือนคล้ายๆกับตัวรบกวนหรือ distract พลังงานความรักของทั้งคู่อะไรแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็บางทีบางคนอย่างที่ใครบอกคือมันมีใครบางคนที่อาจจะหลงผิดหลงถูกหลงทางอะไรแบบนี้ได้บ้าง หรือเป็น energy ของบางท่านที่แบบว่า มีในเรื่องของพลังงานเป็นราคะเป็นกิเลสตัณหาอยู่ตรงนี้สำหรับบางท่านบางคู่ตรงนี้นะคะ เออ ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ของความมโน ความเพ้อฝัน ความจินตนาการ แล้วก็เป็นไพ่ของ energy เหมือนคล้ายๆกับไพ่ของความทวินด้วยเช่นเดียวกัน จากในหนึ่งคือไพ่แบบนี้ พลังงานมันสามารถไปในทางที่บางท่านเป็นลักษณะของ option หรือ choice ได้ด้วย อืม นะ อ่ะโอเค พลังงานตรงนี้เห็นได้ชัดว่า energy คือไพ่ยังมีบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับ พลังงานคู่รักบางคู่อยู่ในช่วงของ spirit part อยู่ในช่วงของอ่า separate needed separate ก็คือการที่ คุณกับใครบางคนถูกจับแยกกัน หรือเป็นสถานการณ์ที่บางครั้งคุณกับใครบางคนอาจจะต้องต่างคนต่างอยู่ ใครบางคนอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาของการหลงผิดหลงทางหลงถูกเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อะไรก็ตามแต่ นะคะ มีพลังงานของความทวินอยู่ตรงนี้ มีไหมมี อืม อ่ะโอเค เรียบร้อยวันนี้พลังงานมาให้ตรงนี้ในคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวจะเอา energy อื่นๆมาให้เสริมเพิ่มเติมอีกนะคะ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper ทักมาที่ไลน์ของใคร K H A I W Z ตามนี้นะคะ ตามนี้เลยขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมา ขอคนที่พร้อมและจริงจัง แล้วค่อยแอดมานะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ